สวัสดีครับ ชาว NotebookSPEC ทุกท่านวันนี้ผมจะมามาทดสอบนะครับการเล่นเกมกับการ์ดจอ Radeon RX 580 นะครับ ในส่วนของ Memory Size เนี่ย ของเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ แปด กิก จี ดี ดี อาร์ ไฟว์ Memory บัตรอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก บิตนะครับผม แล้วเรามาดูกันว่าเกมที่จะเอามา test เนี่ย จะเล่นได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวรับชมได้เลยครับ
โอเคครับ เรามาทดสอบกับเกม Battlefield 1 เลย Setting ก็จะเป็นระดับ Medium นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน นะครับ VSync ปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Setting ตามนี้เลยนะครับผมโอเคลุยกันเลยครับ ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ประมาณร้อยต้นๆนะครับ ร้อยสามสิบ นะครับ ชิวๆสบายๆ ร้อยสี่สิบสอง ร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสามสิบเก้า นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรารอเข้าฉากปะทะเลยแล้วกันนะครับโอเคครับ เข้ามาฉากปะทะ โอ้โห frame rate นะครับ วิ่งอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าๆนะครับ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ถือว่าทำได้ดี ร้อยยี่สิบเก้า เอาเอาเร็ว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  โอ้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 ยโอ้ยอือหือนะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยครับผม โดนไหมเนี่ย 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 โดนดิ โดน โอ้โห ไม่โดนนะครับ มันยิงเราไม่โดน แต่เรายิงมันโดนนะครับ frame rate ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ ร้อยยี่สิบ up นะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยครับผม โอ้โห เหลือ สิบแปด แล้ว ชิหายแล้วหนีก่อนเร็วนะครับ ขอ repair ก่อนแป๊บนึงนะครับ repair เสร็จ โอ้โห ระเบิดพอดีเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน setting กันเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วน setting ระดับ High โอเค เดี๋ยวรอรีฉากสักครู่หนึ่งโอเคครับ กลับมาละ เดี๋ยวเรารอเข้าฉากปะทะกันสักครู่แล้วกันนะครับ frame rate ตอนนี้ที่ยังไม่ได้เข้าฉากปะทะจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเก้า นะครับ ถือว่าสบายๆเลย มาแล้วนะครับ มา มันมากันกี่ คันวะโอ้โห ไม่โดน ต้องยิงย้อย โอ้โห แต่มันยิงผมโดนนะครับ อืม ถอยก่อนนะครับ เฟรม โอ้โห ยิงแม่นไปปะวะ จะไหม้อีกแล้วเนี่ย ซ่อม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 เร็วซ่อมเร็ว ใจเย็นใจเย็นเว้ยใจเย็นซ่อมอีกทีนะครับ frame rate วิ่งอยู่ที่ประมาณหลัก เก้าสิบ นะครับ ขึ้นมา หนึ่งร้อยถ้วนบ้างนะครับผม เก้าสิบ กว่าๆแปดสิบ นะครับ ก็ถือว่าทำได้เออเฮ้ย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  จะระเบิดแล้วเว้ยหนี แล้วรถแม่งเลี้ยวโคตรยากเลย ไปไป ยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ย จะพังอีกแล้วนะครับ ผมขอซ่อมแป๊บนึงนะ นะครับ เฟรม เก้าสิบ โอเคพอยิงแม่งเลยหมั่นไส้ อยู่นี่อยู่นี่เว้ยอยู่นี่เว้ยนะครับ เฟรม เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ นะครับ สบายสบายเลย ถอย ระเบิดยังวะ โอ้โห รถมันอึดมากเลยครับ อือหือสงสัยต้องยิงข้างๆแน่เลยนะครับ ไป เฟรม เก้าสิบ กว่าๆครับ สบายสบายโอเค เรามาเปลี่ยน setting กันดีกว่า ก็จะเป็นในส่วนของ setting ระดับ ultra นะครับ โอเค นี่นะครับ ลุยกันเลย ขอซ่อมอีกทีนึงเพื่อความชัวร์นะครับ เฟรมวิ่งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กว่าๆนะครับ แปดสิบห้า แปดสิบสี่ นะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ โอ้ จี พี ยู นะครับ ใช้ไปอยู่ที่ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ หกสิบห้า องศานะครับ ก็ถือว่ายังเย็นอยู่นะ หกสิบห้า องศา อืม มาเด้ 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 เจ็ดสิบ แปดสิบครับ frame rate เออ ระเบิดแล้วหนึ่งคัน ใช่ปะ ระเบิดปะโอเค โอ้โห กว่าจะระเบิด จะบ้าตาย อือหือ ระเบิดไปแล้วอีกหนึ่งคันนะครับ ชิวๆเลย เฟรมอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสาม นะครับ เออ เดี๋ยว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  มีอยู่ข้างหลังอีกคันหนึ่งเหรอ โอ้ชัวร์เลยนะครับ โอเค สามารถเล่นได้ทั้งสาม setting อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกเกมหนึ่งเลยครับ มาต่อเลยครับกับเกม Overwatch Setting จะเป็นระดับ High นะครับ ตามนี้เลย VSync นะครับ ปิดเรียบร้อย เป็น Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เฮิรตซ์ นะครับผม โอเค ลุยกันเลย โอเคครับ ลุยกันเลยครับ ตอนนี้ frame rate วิ่งอยู่ที่ โอ้โห เกือบเกือบสองร้อยเลยนะครับ ถือว่าสบายๆเลยนะครับผม ไปครับ ล้วง ล้วง โอ้โอ้ติดติด นะครับ frame rate วิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ โอ้โห แม่งโคตรสบายเลยนะครับ บอกเลย เอาฆ่าได้เฉย สุดแจ่มมาล่ะ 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 โอ้โห อืม นะครับ ชิวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ตอนนี้ frame rate นะครับผม ถือว่าทำได้ดีเลย สบายสบาย Tracer มึงมานี่เลย Tracer นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด อ้อย ห้ามโดนยิงใช่ไหมเนี่ย โดนยิงแล้วจะหายไปเลยนะจ๊ะ เก็บเรื่องแป๊บหนึ่งนะครับ เฟรม หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยแปด โอ้โห แบบ โคตรลื่นเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน setting กันเลยแล้วกันนะครับ frame rate วิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปฉากปะทะกันดูครับว่า frame rate มันจะเหลืออยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับไปนะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ยังถือว่าทำได้ดีเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปฉากปะทะกันอีกสักนิดนึงแล้วกัน มาครับ โอเค ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ทำไมมันยิงแรงจังวะ เดี๋ยวนะ ยังไม่ทันทำท่าอะไรเลยเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมออกไปผมก็ตายแล้วเนี่ย ยิงกันแรงมากเลย โอ้โห โดน Junkrat ฆ่าอีกแล้วนะครับ อีกสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยน setting กันเลยดีกว่านะครับ รู้สึกว่าทีมฝั่งตรงข้ามมันจะโหดเหลือเกิน อืม นะครับ frame rate ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าๆนะครับ เฮ้ย โดนล้วงหรือไงเนี่ย นั่นไงล่ะ ได้ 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 ได้มึงอะได้ เวนเอ้ย โอ้อีสานถึงกับหน้าหันเลยนะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ถือว่าโอเคเลยโอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปอีก setting หนึ่งกันเลยละกันนะครับ โอเคครับมาเขาเข้าฉากปะทะกันเลย frame rate ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าๆนะครับ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ถือว่าโอเคเลยนะครับผม เก้าสิบหก นะครับ สบายสบายเป็นบ้าอะไรเกนจินะครับบินไปไหนมึง วิ่งเดเพื่อนวิ่งเดวิ่งเดวิ่งเดเอโอ้จังรัดนะครับจังรัดนะครับ frame rate ก็หลักร้อยนะครับ สบายสบายถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับการ์ดจอ RX 580 นะครับผมในส่วนของ Setting ระดับ Epic โอ้ย shit แทบบินนะครับแทบบิน อืมอืมมาเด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 นะครับโอ้โอ้โอ้นะครับสบายสบาย frame rate ร้อยยี่สิบต้นต้นร้อยยี่สิบแปดนะครับ ชิวๆหายห่วงแน่นอนนะครับผมอืมอืมอืมวิ่งดิเฮ้ยวิ่ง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 นะครับสบายสบายเอ้าโอ้โหฆ่าได้เฉยนะครับ frame ร้อยก็ตกกว่านะครับเล่นได้สาม setting แน่นอนโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันอีกเกมหนึ่งเลยครับโอเคครับเรามาต่อกันเลยกับเกม For Honor นะครับ Setting จะเป็นระดับ Medium นะครับมีเป็น preset ของมันเลยในส่วนของ VSync นะครับปิดเรียบร้อยนะครับผมโอเคไปลุยกันเลยครับ frame rate วิ่งอยู่ที่ประมาณหลักร้อยเลยนะครับหนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดถือว่าสบายสบายเลยครับผมยิงปุ้งนะครับไปเข้าฉากปะทะกันเลยหนึ่งร้อยสามนะครับ frame rate เดี๋ยวลืมกดตัวไหนวะโอเคตายแล้วหนึ่งนะครับมาอืมอืมโอ้ยนะครับ frame rate หลักหลักร้อยนะครับสบายสบายเล่นได้แบบหายห่วงเก้าสิบหกบ้างนะครับ frame rate ตอนนี้นะครับไปเข้าไปอีกฉากหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับรอรอนั่นแหละ <laughs> นะครับโอเคไปลงไปข้างล่างกันดีกว่าครับ frame rate ตอนนี้วิ่งอยู่หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะครับชิวๆโอเคเปลี่ยน setting กันแป๊บหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของระดับ High นะครับมา frame rate ก็ยังวิ่งอยู่ราวๆหลักร้อยนะครับมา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 อืมอืมนะครับอืมอืมนะครับมาอ๋ออ๋ออ๋อนะครับใจเย็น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 นะครับเสร็จไปแล้วหนึ่ง frame rate เก้าสิบสี่ เก้าสิบสามครับที่ผมเห็นต่ำสุดนะอุ้ยเหนื่อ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 ยหลบก่อนหลบหลบหลบมาเดี๋ยวหัวหัวหัวหายเหนื่อยแล้วเว้ยตายซะนะครับมาเยอะกันจังเลยจังเลยจังเลยจงจงเบยจงเบยนะครับอืม อืม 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 ตาย โอเค นะครับ เฟรม เก้าสิบเจ็ด แปดสิบเก้า นะครับ แปดสิบแปด ที่ผมเห็นต่ำสุด โอ้ย ร่วง โอ้โห จะยิงทำไมเล่า จะฮิวเลือด ไอ้บ้า เกือบ นี่ นี่นะครับ ชิวๆ โอเค เปลี่ยน setting กันเลยดีกว่า ก็จะเป็น setting ระดับ Extreme นะครับ โอเค ลุยกันเลย ขึ้นไปฆ่าคนเดิม มานี่ บังอาจ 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 โอ้โห ทีเดียวเรียบร้อยนะครับ ชิวๆ ออกจากนี่ อึ๊บ โอเค ไป อีกสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสอง ผมว่า คุ้มเลยนะ ไม่ต้องเข้ามาตายซะแล้วนะครับ เฟรม เจ็ดสิบเอ็ด ถือว่าสบายๆเลยครับผม ชิวๆหายห่วง อะไร อะไร จำได้รอบนั้น แทงกันหน่ำมากคนนี้ อืม อืม execution นะครับ เฟรมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบสาม นะครับ ยังไม่ล่วงไปถึงประมาณ หกสิบ เลยนะครับ ถือว่าชิวๆนะครับสำหรับเกม For Honor ครับ เล่นได้หายห่วงแน่นอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยเกม Ghost Recon นะครับ Tom Clancy Ghost Recon นะครับผม โอเคครับ เรามาต่อกันเลยกับเกม Tom Clancy Ghost Recon นะครับ ในส่วนของ Setting ก็จะปรับตามนี้เลย แล้วก็ VSync นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูปิดเรียบร้อยนะครับ หน้าจออยู่ที่ refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับผม ไปไปครับ รถมา เออ ออกไป ครับ รู้ เดี๋ยวเพื่อนมันก็กระโดดขึ้นมานะครับ เห็นไหม เอ้ย อะไรนะ Reinforcement มานะครับ Fire Fire ยิง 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 ยิงดิ มันอยู่ข้างหน้าไอ้บ้า นะครับ frame rate ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ นะครับ สี่สิบสาม มาถือว่าโอเคเลยนะ เอายิงดิ โอ้โห แล้ววันนี้พวกมึงจะยิงกันตายไหมเนี่ย นะครับ โอ้โห ถึงกับระเบิดไปเลยนะครับ มาดิ มา มา นี่ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ขับรถให้ลูกน้องยิงอย่างเดียว สบาย สบาย โอ้โห มันยิงพลุแล้วน่ะ มาดิ พร้อมบวกครับ ปืนอะไรอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา โอ้โห ดูดิ มัน ฆ่าประชาชน ไอ้ชาติหมาเอ้ย นะครับ frame rate สี่สิบแปด สี่สิบเก้า นะครับ ก็ถือว่าสบายสบายพอสมควรเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปฉากต่อไปแล้วพร้อมกับการเปลี่ยน setting เลยแล้วกันครับ setting ก็จะเป็นในส่วนของระดับ very high นะครับ โอเค มา เดี๋ยวรอให้มัน apply new vegetation นะครับ ของ quality setting แป๊บหนึ่ง นะครับ frame rate ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นะครับ เพราะยังไม่ได้เข้าฉากปะทะนะ โอเค ช่างหัวมันเถอะ reinforcement ตรงนั้น ไม่จบไม่สิ้นสักที มา มา มานะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าๆนะครับ ถือว่าทำได้สบายๆเลย ชิวๆ โอเค พร้อมลงละ ลงไปบวกดีกว่า เร็วกว่าเยอะ นะครับ อยู่ไหนอะรถคันเมื่อกี้ โอ๊ย อุ๊ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหลงปุ๊บตายทันทีเลยนะครับปักเข้าที่นมนะครับ เสียวซับซ่านกันเลยทีเดียว ไปต้องหา cover นะครับไม่งั้นสู้มันไม่ได้แน่เลย อืม อุ๊ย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  จะล้มอีกรอบไม่ได้แล้วนะครับล้มคือจบเลย ดูดิผมขอเรื่อยๆแป๊บนึงนะ frame rate อยู่ที่ประมาณ สี่สิบกว่าๆนะครับสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดถือว่าเล่นได้ครับสบายๆไปไปช่วยเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมคุ้มกันให้ นี่เป็นระบบทหารนะครับปึ๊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 บ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนะครับต้นไม้จะช่วยชีวิตอะไรผมได้ไหมเนี่ยโอ้โหคงโดนหรอกนะครับปืนนี้ นะครับ frame rate วิ่งอยู่ที่ประมาณสี่สิบเก้านะครับผมวิ่งเข้าไปในฉากนะไม่ได้ผมตายแน่นอนนะครับผม โอ้ช่างหัวมันรถคันนี้นะครับไป เป็นปืน อืมอะไรฮะอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยระเบิด what the fuck โอเคครับไปเฟรมอยู่ที่ประมาณห้าสิบกว่าๆนะครับ ถือว่าชิวๆสบายสบายเลย กระสุนหมดเวรละ นะครับโอเคเปลี่ยน setting กันเลยนะครับ การปะทะยืดเยื้อพอสมควร ระดับ ultra นะครับมาดูกัน frame rate จะเหลือที่เท่าไหร่นะครับ โหกินไปครึ่งหนึ่งเลยนะ frame rate เหลืออยู่ที่จามจิบนะครับสามสิบกว่า โอ้โหหมดทุกอย่างตายละไม่มีปืนอะไรแล้วครับ เนี่ยแหละมีแต่อันนี้ที่พอช่วยชีวิตได้นะครับ take supply
Area secure. We'll pass word to the rebels and tell them where to find the food truck. Let's go.
อืมอืมอืม อีกคนหนึ่งอยู่ไหน อุ๊ยอุ๊ย ยิงผมจากไหนอะผมมองไม่เห็นนะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าๆถึงสี่สิบนะครับมา เอ็ม โฟร์ เอ วัน จัดไปน่าจะหมดแล้วมั้ง นะครับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน โอเค มันก็ปืนเดียวกันมันจะเปลี่ยนทำไม นะครับเฟรมอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปด
Sorry about this, brother.
นะครับ
The car. Out.
ถือว่าโอเคเลยโอเคครับงั้นเราทิ้งเพื่อนเอ้ย ช่างหัวมันครับเพื่อนไปไหนก็ไป ไปครับเออขับรถกันเฟรมอยู่ที่ประมาณสามสิบ สามสิบสี่นะครับสามารถเล่นได้นี่ขนาดเฟรมเหลือแค่ประมาณสามสิบนะครับยังไม่มีอาการกระตุกเลยนะสำหรับที่ผมลองเล่นเองเนี่ยนะครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราจบการทดสอบเพียงนี้แล้วกันนะครับยังไงต้องขอขอบคุณที่ติดตามเพจของ NotebookSPEC แล้วก็ใน YouTube Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ